เอ็ดแม่มตั้มมาเข้าตัวเติบนิดนึง ปึงก็แล่ นี่มันจะเบ็ดตำครัวนะนี่ไม่ใช่เบ็ดตำครัวหนังนะนี่ นี่นี่นี่ ปึงก็แล่ คมนะนี่คมนะ คมนะ <laughs> จัดตุงมาเนี่ย น้อยกูไม่จะเล่นคุย ว่างๆอยากให้มันจัดเล่นดังยืนนะ
ใคร
มือจริงเงาแต่ ไอ้ตอนนี้มันกี่จัดมาได้มั้ย
มึงนี่เสือกไม่เข้าเรื่อง
ไอ้ได้ไอ้ได้ก็ ปืนเขาเล่ ไอ้เจ้ามึงมึงหามึงหลง
ว่ามือได้ดี
เอ็ดแม่มตั้มมาเข้าตัวเติบนิดนึง ปืนเขาเล่ นี่มันจะเบ็ดตำครัวนะนี่ไม่ใช่เบ็ดตำครัวหนังนะนี่ นี่นี่นี่ ปืนเขาเล่ คมนะนี่คมนะ คมนะ ปืนเขาเล่
มึงท้าทายกูดีนัก ไอ้ตัวตรงกลางมึงตายก่อนเพื่อนเลย
ก้าวมาที่
ไอ้ไอ้หน้าไอ้มนุษย์ไอ้หน้าวัว
จะใจอีหน้าดองหลู
มึงท้าทายกูดีนักไอ้ตัวตรงกลางมึงจำเลยกูจะแดกมึงก่อนเพื่อนเลยไอ้ตัวตรงกลางตายก่อนเพื่อน
สวยแม่กินกูนี่
กูกินไอ้ตัวตรงกลางเสร็จแล้วกูจะไปกินไอ้ตัวหลังสุด
แม่กินกูนี่
เสร็จแล้วกูจะกินไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้า
อ๋อ เรียกแม่มใต้เป็น
มึงตายก่อนเพื่อนเลยมึง
มึงก้าวมาเหยียกไหนจึงมึงก้าวมานางยักษ์อีเปรตอีไม้เหยียดก้าวมา
มึงตายก่อนเพื่อน
ก้าวมาตะกวยติ่งจะได้ตาย
ไอ้นุ้ย โอ้ย แต่ตีมาใส่บอกควร
นั่นนี่คำเต็มแล้วเต็มมาจากบ่อได้เลย
อุบาทอยู่ประดันกลัวหนังไม่ถิ่นอยู่นี่
มาตั้มแบงค์อยากเปรต หนูแรกนวดกว่าตมจุนในปีนี้เอาไปหนุ่งชาติ
นอน
นั่นเลยตำปลาตุ้งเปรตอยู่นั้น ไอ้ทิ้งไปเอาตมมาม้วนกับแก
พ่อเหลา ฟ้าชายตกลงจะไปกับข้าหรือเปล่า ทำไมไปเป็นผัวข้าสิ แต่ถ้าเราไม่ยอมไปกับท่านทุกคนในที่นี้จะต้องตาย ตายแล้วโอ้ยดีพี่หนูนุ้ย นางยักษ์มันบอกว่าถ้าเราไม่ไปกับมัน เราทุกคนในที่นี้จะต้องตายเลยพี่หนูนุ้ย ในฐานะที่พี่หนูนุ้ยเป็นหัวหน้า พี่หนูนุ้ยจะแก้ไขปัญหายังไงฮะ
ผมจนมางานเล็กๆเป็นนี้ลูกน้องทำ
โอ้ยนุ้ย เหยียดแม่มเตะป้ามาเตะหน้าด้นกูกองทืบแต่นะ
ให้ลูกน้องทำลูกน้องไป ปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวนี้อย่าโกงนะเย็ดแม่กูยิกออกจ้ะ
ห้องไงพี่เท่ง อ่าในเมื่อนายหัวไม้ประสิทธิภาพแล้วกันหนัง เฉยๆแล้วเราลูกน้องอีตำเองแล้ว เอาไงพี่เท่ง ผมว่าว่าจะโอ้ครับ โอ้ครับตามมันไว้ครับพี่เท่งครับ ตามนั้นนะพี่เท่งครับ
มึงแรงได้กว่าใจเดียว
ฮะ
มึงแรงได้กว่าใจเดียว
อยากรู้นักหน้า
บอกกูกันที ไอ้เท่งบอกกูกันที
อยากรู้เออ แต่มึงอย่าแต่บอกกับก้อยนะอย่าเล่นกับก้อยนะ เพื่อนทำไมจี้กันจริงงามบอก
กูไม่บอก
เมียทำไมจะตะเบียนน้ำบอก
กูไม่บอก ไอ้ไรอะ
โอ้มัน
ไอ้ไร
เย็ดแตดแม่มอย่าบอกใครนะ
เออ แม่มอยากนี้จะมาแต่มันนะกันแล้ว
เคยมากันนั่นนะ
กูก็ใจใจกูบอกกันนะ
ครับกูก็นี่
เออกูบอกกันได้แต่มึงอย่าบอกเคยนะ
เออ
เพื่อนจะไม่จี้กันจริงอ่ะบอก
กูไม่บอก
เมียจะมาจัดตะเบียนนะบอก
กูไม่บอกไอ้ไร
โอ้มัน
ไอ้ไร
เห็ดแม่ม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 
ฮ่า
ว่างมึงเนี่ยมันได้ใกล้ลบประเจ้าเดิม
กูก็ไม่รู้ไอ้แม่มป้าไปเปลี่ยนจ่าไหมมันจะจัดเปลี่ยน ว่าไงขวาใจ จะเป็นเป็นผัวกับข้าหรือเป็นอาหารของข้า เออคืออย่างนี้นางยักษ์เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะ เราจะยอมไปเป็นสามีของท่านดีมาก แต่ตอนนี้เราจะขอเวลาท่านสักประมาณสิบห้านาที ขวาใจจะไปไหน เราจะไปเก็บข้าวของสัมภาระของเราสิ แล้วทำไมไม่พวกข้างหลังไปเก็บพวกนี้มือไม้มันสกปรกนะ เราจะจัดการด้วยตัวของเราเองได้ แต่ขวาชัยห้ามคิดหนีอย่างเด็ดขาดเราไม่หนีท่านหรอก ถ้าอย่างนั้นขวาชัยไปได้ ผมไปก่อนนะครับพี่เท่งหากว่าใจไม่ต้องเป็นห่วงกับโทษเกือกยิ้วแล้วกันเลยลุย ไปตากันแต้วโลตัสครับพี่เท่ง
กว่าใจไปไหนเนี่ย
ฮะ
กว่าใจไปไหน
ขวาใจนี่แล้ว
ไอ้เด็กก็
ขวาใจนี่แล้ว
ไอ้เด็กก็
ขวาใจนี่แล้ว
ไอ้เด็กก็
ขวาใจนี่แล้ว
ไอ้เด็ก
อะไร เหยียดแม่มต้อยจนได้ก้าวตายตุ้นอยากแลเปลด เกี้ยจะมังตะอูด
กว่าใจไปไหน
ว่ากว่าใจแกเปียวเขาโค้ง
กะกูไปช่วยห้าม
อ้าว เหยียดแม่มไปตั้งไม่ใช่เกี้ยเลยนะหน่อยนะ